ขณะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ก็ต้องมีการสั่งยกเลิกการเรียนการสอนแบบ on site นะครับแล้วก็ให้นักเรียนนั้นกลับไปเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมเพราะว่าเปิดเรียนได้เพียงวันเดียวครับพบครูติดเชื้อโควิด -19 ครับ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมนครสวรรค์มีคำสั่งยกเลิกการเรียนการสอนแบบ on site ครับพร้อมกับให้กลับไปทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนเดิมหลังเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำการเปิดการเรียนการสอนได้แต่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 กับครูผู้สอนครับ นายชานรงค์ยาสุทธิผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเมื่อวานนี้ครับได้เปิดเรียนตามกำหนดพร้อมกับโรงเรียนอื่นๆที่ผ่านการตรวจประเมินแต่ว่าการตรวจ ATK ทั้งครูและนักเรียนพบครูในโรงเรียนครับมีผลบวก1คนครับก็เลยสั่งปิดการเรียนการสอนแบบ on site ออกไปก่อน พร้อมทั้งสั่งกำชับให้ครูผู้สอนแบบออนไลน์ให้ทำการสอนที่บ้านพักและหลีกเลี่ยงการออกนอกพื้นที่หากมีความจำเป็นต้องขออนุญาตผู้บริหารก่อนนะครับ สำหรับโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมเป็นหนึ่งในโรงเรียน7โรงเรียนต้นแบบครับที่เปิดให้มีการเรียนการสอนแบบปกตินำร่องเมื่อวันนี้เป็นวันแรก